กินข้าวไหมใช่ปลากัดไหมปลาสวยมาก
แม่น น่าสิแม่นปลากัด มีผักออร์แกนิก อ๋อ มีตั้งหลายอย่าง
ไปดูได้ไหม ขอไปดู
มีรถกอล์ฟพร้อม มาดูสิ ของฝาก เป็นของฝากด้วย มีของฝาก
อยากได้ อยากได้
129 บาท เอาตังเต็งมาซื้อดิ
เอา
129 บาทเอง
มา ไม่เอา
นะทำไงล่ะ ยืมพี่หมิวสิ เดี๋ยวต้องคืนแม่นะ ถ้าแม่ซื้อให้คืนแม่นะ
อ๋อ ชมฟรี
อะไรเหรอ
ชมฟรีไม่เสียตังค์
ชมอะไรฟรี
วันนี้ร้านเพิ่นเปิดฮอด 3 ทุ่ม
ชมอะไรฟรี โอ้ยแพร ลงเรือ ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ อุ้ยแม่ชอบดอกบัวหมิวดอกบัวสวยมาก
อย่าแม้แต่จะคิดที่จะซื้อ
ไม่ซื้อ เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวแม่ถ่ายดอกบัวก่อน เดี๋ยวแม่ซื้อให้ เดี๋ยวขากลับค่อยซื้อ
ซื้อ
เอาก็หนูจะเอาหมอนไหมเหรอ
ฮะ
ไม่เอาหรอก
ฮะ
หมอนนะ
อะไรนะ
หมอนไง
อยากได้ ขากลับแม่ซื้อให้หนูนะเดี๋ยวหนูเอาตังค์คืนให้แม่เป็นแบงค์พันนะ
อืม อืม
แล้วแม่ แม่ก็ไปแลกกับเขานะ
หนูมีเหรียญไหมอ่ะเอามาแลกหยอดให้ตังค์ให้อาหารปลา
อืม
มีไหมมีเดี๋ยวแม่มีเหรียญไหม
ดูก่อน
แต่ว่ามันอยู่ในรถอ่ะ
วิวสวยอ่ะ
กระเป๋าแม่ เขาใช้เหรียญ5
แม่ไม่มี แม่ไม่มี
อ้าวเรามาถึงร้อยเอ็ดแล้วเหรอ
แมน
กินข้าวไงใช่ปลากัดไหมปลาสวยงาม
แมนนะสิแมนประกาศ
เอาไหม
มีผักออร์แกนิก อ๋อ มีตั้งหลายอย่าง
แม่ไปดูได้ไหม ขอไปดู
มีรถกอล์ฟพร้อม มาดู ของฝาก เป็นของฝากด้วย มีของฝาก
อยากได้ อยากได้
129 บาท เอาตังเต็งมาซื้อดิ 129 บาทเอง
รอนั่งรถ
นะทำไงล่ะ ยืมพี่หมิวสิ เดี๋ยวต้องคืนแม่นะ
ครับ
ถ้าแม่ซื้อให้คืนแม่นะ
อ๋อชมฟรี
อะไรเหรอ
ชมฟรีไม่เสียตังค์
ชมอะไรฟรี
วันนี้เพิ่งเปิดฮอด3 ทุ่ม
ชมอะไรฟรี โอ้ยแพร ลงเรือ
จระเข้ในบ่อนี้เหรอ
ไม่รู้สิ
ฮะ
ไม่รู้สิ อุ้ยแม่ชอบดอกบัวมิวดอกบัวสวยมาก
อย่าแม้แต่จะคิดที่จะซื้อ
ไม่ซื้อ เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวแม่ถ่ายดอกบัวก่อน เดี๋ยวแม่ซื้อให้ เดี๋ยวขากลับค่อยซื้อ
ซื้ออะไร
เอาก็หนูจะเอาหมอนไหมเหรอ
ฮะ
ไม่เอาหรอก
ฮะ
หมอนนะ
อะไรนะ
หมอนไง
อยากได้ ขากลับแม่ซื้อให้หนูนะเดี๋ยวหนูเอาตังค์คืนให้แม่เป็นแบงค์พันนะ
อืม อืม
แล้วแม่ ก็ไปแลกกับเขานะ
หนูมีเหรียญไหมเอามาแลกหยอดตังค์ให้อาหารปลา มีไหมมีเดี๋ยวแม่มีเหรียญไหม
ดูก่อน
แต่ว่ามันอยู่ในรถอ่ะ
วิวสวยอ่ะ
กระเป๋าแม่มีไหม เขาใช้15นะ
แม่ไม่มี แม่ไม่มี
อ้าวเรามาถึงร้อยเอ็ดแล้วเหรอ
แมน